สวัสดีครับพบกับผมกันเหมรถสวยนะฮะคลิปนี้ผมมีรถกระบะ ISUZU 4ประตูเข้าใหม่เลยนะครับเป็นรถปีต่ำปีเก่านะฮะแต่ว่าสภาพสวยกริบมากเป็นรถบ้านด้วยไปดูครับไป ครับผมและนี่คือนะฮะ Isuzu X Series นะครับ 3.0 ปี 2010 จดทะเบียนปี 2011 นะฮะคันนี้เป็นรถบ้านสภาพสวยมากนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับนะไฟใสๆเงาๆอย่างนี้เลยนะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะกระจังหน้านะครับสีโครเมียมนะครับยังดูสวยๆอยู่เลยนะครับนะตรงนี้นะได้เป็นรถสีดำด้วยนะครับหายากมากตัวนี้นะครับนะมาดูรอบคันกันครับมาล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะครับกระจกหูช้างมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับนะบันไดข้างเดิมโรงงานนะครับมาดูภายในกันครับในตัวของภายในของเขานะฮะจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับเบาะหนังเป็นรุ่นของ X Series นะจะได้เป็นเบาะหนังดำตัดแดงนะครับตัวนี้เนาะมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับ ในตัวของห้องผู้โดยสารด้านหลังครับสภาพก็กริบมากเลยนะครับก็ถือว่าเจ้าของเดิมนะครับใช้งานมาไม่โทรมเลยนะครับใครที่อยากได้หรือว่าจะเอาคันนี้ไปใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรามาดูด้านหลังครับว่าด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างครับมา ด้านหลังของเขานะครับมาพร้อมกับกันชนหลังเดิมๆนะครับแล้วก็ รุ่น X Series ชัดเจนนะครับตรงนี้นะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 3.0 i-Tech นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะตัวนี้เนาะนะครับมาดูแม็กไลเนอร์ของเขานะฮะในตัวของแม็กไลเนอร์เขานะครับสภาพใหม่กริบมากเลยนะครับใครที่ อยากได้รถสภาพสวยๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะรับประกันครับคันนี้นะฮะไม่มีประวัติการชนแน่นอนนะครับนะ น่าใช้มากครับคันนี้เป็นรถ10 กว่าปีแต่ว่าสภาพดีมากคันนี้นะครับมาดูด้านหน้าฝั่งคนขับกันครับ คันนี้นะครับนะอย่างที่บอกนะครับว่าภายในเป็นดำแดงนะครับนะพวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กนะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะจอ Android Touch Screen นะครับสามารถรองรับ multifunction ได้หลายอย่างเลยนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูในตัวของด้านหน้าห้องเครื่องครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมมา ที่บอกนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3.0 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับก็ นี่ครับเปิดออกมากริบเลยนะครับนะภายในนี่บอกได้เลยว่าสภาพกริบมากเลยครับหน้าห้องเครื่องนะครับนะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยนะครับนะ นะครับ มาดูหัวน็อตนะฮะหัวน็อตนะครับสีเดิมลงเดิม สีเดิมโรงงานนะครับนะหัวน็อตสีไม่แตกนะครับนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นเพจนะครับเรียบๆสวยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะฮะสภาพสวยกริบมากเลยนะครับรับประกันว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับท่านใดนะครับนะที่สนใจอยากได้ อีซูซุคันนี้นะครับนะ4ประตูคันนี้เนี่ย ไปไว้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อผมกำนันเหมมาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างตรงนี้นะครับนะรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้สวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่าตัวไม่แพงนะครับแล้วก็ผ่อนเบาๆนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ